GarminForerunner หกสี่ห้าMusic นะครับ เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมนะครับ ที่แขนยึดสลักสาริกาแตกหักนะครับ ก็ตรงนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อสายชาร์จ ขึ้นสถานะการชาร์จปกตินะครับนี่นะถอดสายชาร์จก็ดับนะครับ ต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหาการยึดสายนาฬิกาสลักสายนาฬิกาก็ทำงานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหา เราก็ได้ไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาทดสอบปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ก็จะไปหาโหมดวัดชีพจรเนี่ยฮะหัวใจนะครับ ก็ขึ้นสถานะได้ตามปกตินะครับ ไฟเซ็นเซอร์ทำงานได้ตามปกตินะครับ ย้ายบาร์โค้ดมาให้ด้วยนะครับ จุดชาร์จได้เหมือนใหม่ กระจกเซ็นเซอร์ heart rate ก็ได้เหมือนใหม่นะครับ เป็นฝาชุดฝาหลังมาพร้อมปุ่มกดของ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการนะครับ ปิดไฟเปิดไฟหน้าจอได้ตามปกติ ก็แนะนำว่าเครื่องทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เปิดซ่อมแล้วจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่ง ปั่นจักรยานได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับดำเนินการต่อสายชาร์จอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจให้กับลูกค้าดูนะครับว่าสถานะการชาร์จได้ตามปกติไม่มีปัญหานะครับ ก็ขอบคุณมากครับ